ก็สวัสดีครับทุกคนวันนี้ทางเราช่องและเพจหมาแกะหนังก็ขออนุญาตมารีวิว Challengers นะครับอันอันนี้ไม่ใช่ไม้เทนนิสนะนี่ไม้แบดนะพอดี หาได้แค่นี้เออก็ Challengers ก็เป็นหนังที่สำหรับผมแล้วอยากดูนะด้วยจากตัวอย่างที่ต้องยอมรับเลยว่าตัวอย่างแม่งตัดโคตรดีอันนี้คือ สู้ฮกคน ตัดตัวอย่างเลยนะเพราะว่าผมรู้สึกว่าเลือกเพลงมาดีแล้วก็เลือกช้อยในการตัดมาดีมากครับ Challengers เนี่ยก็เป็นผลงานกำกับของลูก้า กวาดานีโญก็เป็น ผู้กำกับที่ถ้าสมมติใครรู้จักก็ Call Me By Your Name Suspiria แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งก็คือ Bones and All ที่ล่าสุดเลยเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องราวของนักเทนนิสสองคนที่เล่นคู่กันมาก่อนก่อนที่จะมารักผู้หญิงคนเดียวกันแล้วก็อยู่มาวันหนึ่งก็ต้องกลับมาแข่งกันอีกครั้งครับสำหรับผมหลังดูจบนี่เป็นหนังที่แบบตัดไปตัดมา ถ้าสมมติใครไม่ชอบการตัดย้อนไปย้อนมาผมรู้สึกว่าเรื่องนี้คุณอาจจะไม่ชอบเลยก็ได้แล้วอาจจะถึงแบบถึงขั้นเดินออกเลยก็ได้อะเดี๋ยวก็ตัดแปดปีเดี๋ยวก็ตัดสามปีประเด็นคือแปดปีสามปีที่พูดมาเนี่ยคือมันเล่าย้อนกลับ แล้วมันเล่ากลับไปสมมุติเราอยู่ที่สามปีสามปีที่แล้วมันก็จะย้อนกลับไปที่หนึ่งปีก่อนเหตุการณ์สิบชั่วโมงก่อนเหตุการณ์ที่เราเห็นในหนังคือ ตัวหนังมันก็เล่าเรื่องราวแบบย้อนความค่อนข้างเยอะอะผมรู้สึกว่า ถ้าสมมุติไม่ใช้การเล่าเรื่องนี้มันก็จะดูธรรมดาไปเลยแล้วพอเราได้ดูจริงๆอ่ะคือเอาตรงๆนะมันรู้สึกว่ามันค่อนข้างดูยากอ่ะถ้าสมมติใครเข้าไปดูแล้วแบบคาดหวังเป็นหนังเทนนิสแบบตีเทนนิสกันแบบปกติแข่งเทนนิสกันแบบปกตินี่ไม่ใช่หนังสำหรับคุณครับเรื่องนี้เป็นเรื่องราวที่เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของคนสามคนอ่ะแล้วถ้าสมมุติใครไม่ชอบดราม่าตัวละครนี่เป็นหนังที่เน้นดราม่าแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ถ้าสมมุติใครเข้าไปแล้วแบบคาดหวังการตีเทนนิสแบบจุใจมันมีครับมันมันมีมันมีให้เห็นแต่ว่า สิ่งหนึ่งคือมันเน้นไปที่ดราม่าตัวละครหนักพอสมควรเน้นไปที่ความสัมพันธ์ระหว่างสามคนรักสามเศร้า ค่อนข้างเยอะครับถ้าสมมติใครไม่ต้องการจะเข้าไปดูแบบหนังที่แบบจริงจัง ในด้านอารมณ์ผมก็ไม่แนะนำแล้วกันแต่มาที่ข้อเสียกันแล้วกันครับข้อเสียสำหรับผมแล้วคือ อย่างที่ผมบอกครับด้วยการเล่าเรื่องที่แบบมันค่อนข้างท้าทายอ่ะท้าทายในที่นี้คือมันเล่าตัดไปตัดมาคือมันจะมีช่วงที่แบบ เดี๋ยวก็แบบ <laughs> ตัดกลับไปอีกแล้วมันก็มีช่วงที่แบบเรารู้สึกแบบเหนื่อยแล้วว่าเรารู้สึกเหนื่อยกับการที่แบบมันทำไมมันต้องตัดกลับไปตัดกลับไปกลับมา มันก็ท้าทายตัวเขาแหละแต่ผมรู้สึกว่าบางจุดมันค่อนข้างจะทำให้คนเสียงแตกพอสมควรอะด้วยการเล่าแบบนี้นะแล้วสิ่งหนึ่งที่ผมต้องยกเลยคือ มันอาจจะเป็นข้อเสียสำหรับบางคนที่แบบ ดนหนังอะบางฉากมันจะเปิดดนตรีดนตรีแบบเทคโนอะคือเหมือนกับเราจะไปต้องไปเดินแบบในแฟชั่นโชว์อะไรเงี้ยตลอดเวลาคือ ครึ่งแรกมันไม่ค่อยเป็นนะครึ่งหลังนี่คือแบบโอ้โหคือเขาใส่เต็มเลยอะ แล้วคือการเล่าเรื่องอะการเล่าเรื่องอย่างที่ผมบอกมันอาจจะเป็นดาบสองคมก็ได้ครับฉากสิบแปดบวกในหนังเรื่องนี้บางฉากเอาจริงๆอะมันไม่ต้องมีก็ได้อะแล้วการเล่าเรื่องที่แบบยากแบบนี้ผมรู้สึกว่ามันก็ ทำให้คนดูเหนื่อยอะซึ่งสำหรับผมผมรู้สึกอินนะเข้าถึงสถานการณ์ในเรื่องนะแต่สำหรับผมคือมันดูแล้วแบบ มันเหนื่อยอ่ะมันมันดูแล้วเหนื่อยอ่ะมันไม่ใช่หนังที่คุณเข้าไปดูแล้วแบบจะ entertain ตลอดทั้งเรื่อง มันเป็นหนังที่เล่าความสัมพันธ์แล้วก็ค่อยๆใช้เวลากับตัวละครพอสมควรเลยอ่ะคือมันไม่ใช่หนังที่ทุกคนจะดูได้แบบสนุกอะครับคือข้อเสียอีกอย่างหนึ่งที่ผมเห็นเลยคือบางฉากอะในการตีเทนนิสอะมันจะมีการ slow motion บางฉากมัน slow แบบ slow เกิน slow แบบ slow แล้ว slow อีกคือเหมือนกับคนคุณเดาะลูกอะเดาะลูกประมาณแบบ สองนาทีอะซึ่งสองนาทีมันอยู่ในฉากเดียวคือการเดาะลูกตัดมาที่ข้อดีของหนังกันบ้างครับสำหรับผมเรื่องนี้คือยอมรับเลยว่าสิ่งหนึ่งที่ต้องยกจริงๆว่าเป็นจุดเด่นมากๆเลยคือสไตล์สไตล์ของผู้กำกับลูก้าเนี่ยคือเรื่องนี้ผมรู้สึกว่าเหมือนกับเขาพยายามจะเน้นความ stylish ในตัวเขาในการใส่เพลงเทคโนเข้ามาในเรื่องอ่ะซึ่งดนตรีก็ดีมากๆนะส่วนตัวผมชอบมากดนตรีมันเป็นสิ่งหนึ่งที่แบกหนังให้แบบพอดูได้แล้วแบบไม่หลับอ่ะ แล้วนักแสดงในเรื่องทั้งเซนดายาไมค์แฟสแล้วก็จอชโอคอนเนอร์ทุกคนเล่นดีหมดเลยนะ เราได้เห็นมุมมองแต่ละตัวละครได้แบบดีมากๆคือแม้ตอนจบอ่ะยอมรับว่ามันอาจจะกำกวมมันอาจจะทำให้กลุ่ม Netflix รอ <clears throat> รอรอแซะอยู่อ่ะเออแล้วสำหรับผมแล้วคือต้องยกเลยว่าเรื่องนี้การตัดต่อเป็นการตัดต่อที่รู้สึกแบบเฮ้ยมีสไตล์ของผู้กำกับไว้เยอะมากคือเรื่องนี้ถ้าสมมติใครจะไปดูผมก็แนะนำแล้วกันครับว่าตัวหนังมันค่อนข้างเน้นสไตล์ที่จัดจ้านอ่ะคือเหมือนกับเขาผู้กำกับอยากทำอะไรคือเขาจะได้ทำอ่ะคือแบบงานภาพอ่ะงานภาพมันจะมีแบบมุมมองแปลกประหลาดอ่ะ ผมแบบไม่ spoil แล้วกันมุมกล้องอ่ะต้องขอชื่นชมคุณสยมภูนะที่เป็นผู้กำกับภาพของเรื่องนี้ที่ร่วมงานกับผู้กำกับลูก้ามาตั้งแต่ Call Me By Your Name ซึ่งเรื่องนี้ผมรู้สึกว่าเขาก็ทำได้ดีนะถ้าสมมุติคุณนึกไม่ออกว่าการเล่าเรื่องแบบนี้มันเป็นยังไงในเรื่องนี้คือการเล่าเรื่องแบบนี้ก็อารมณ์ประมาณแบบ ศึกคนชนเทพอ่ะเอออนิเมะอ่ะที่มันมันจะอยู่ในเหตุการณ์เดียวแบบคนตีกันอ่ะแบบคนแบบจะจะสู้กันอ่ะเทพกับมนุษย์จะสู้กันอ่ะแล้วมันจะมีการเล่าย้อนอดีตคือเรื่องนี้มันเล่าแบบกว้างกว่านั้นอีกอ่ะเพราะว่าผมรู้สึกว่าเนื้อเรื่องมันกว้างมากมุมกล้องผมชอบมาก แต่ว่าการตัดต่อคือ ยอมรับว่าอาจจะ เป็นดาบสองคมเหมือนเดิมนะครับ คือด้วยความที่เรื่องนี้มันเน้นสไตล์สูงมาก เพราะฉะนั้นบางคนก็อาจจะชอบ บางคนก็อาจจะไม่ชอบนะครับ ก็ถ้าสมมติให้เปรียบเทียบเรื่องนี้เป็นสมการ Challengers ก็เท่ากับ The Dreamers แต่มันไม่ได้แบบเร่าร้อนแบบขนาดนั้นนะ บวกกับ King Richard นิดๆแล้วกัน แล้วก็บวกกับหนังเรื่อง Wimbledon แต่ว่ามันสเกลเล็กกว่านะ ก็สรุปแล้ว Challengers เป็นหนังที่ stylish มาก ถ้าสมมุติใครเข้าไปดูคุณจะเปิดเพลงแบบเทคโนกลับบ้านอ่ะ <laughs> คือหนังอ่ะมันค่อนข้าง stylish ครับ บางคนก็อาจจะชอบ บางคนก็อาจจะไม่ชอบ มันไม่ผิดนะที่จะไม่ชอบ แล้วมันก็ไม่ผิดนะที่จะชอบในมุมมองผม คือถ้าสมมติใครคาดหวังจะไปดูแบบตีเทนนิสเยอะๆทำใจเลยครับว่าตัวหนังอ่ะมันเน้นไปที่ดราม่าของตัวละคร ซึ่งมันเน้นไปที่ความสัมพันธ์ของตัวละคร แล้วก็ผู้กำกับก็ให้โอกาสนักแสดงทั้งไมค์แฟส เซนดายาแล้วก็จอชโอคอนเนอร์ได้โชว์ของได้ดีมากๆครับ ก็ Challengers ฉายแล้ววันนี้ในโรงภาพยนตร์นะครับ แต่ว่าอันนี้ผมขอนิดนึงคือรอบหายากมาก ก็รบกวนนะครับ เพิ่มเพิ่มรอบหน่อย <laughs> เพิ่มรอบหน่อย ถ้าสมมุติใครอยากไปดูหนังแบบ stylish แบบเนี้ย ผมก็แนะนำนะ ก็สุดท้ายนี้ก็ฝากติดตามช่องและเพจหมาแกะหนังด้วยนะครับ